นี่คือภาพของสถานีรถไฟสงขลาในอดีต ซึ่งปัจจุบันสถานีแห่งนี้ถูกยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่มีเรื่องราวความบาดหมางระหว่างทหารญี่ปุ่น กับเจ้าหน้าที่ของกรมรถไฟ หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน จนเกือบขยายตัวเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องนี้กันครับ ในช่วงต้นของสงคราม ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และเกิดปะทะกับฝ่ายไทยอย่างดุเดือด จนกระทั่งรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ประกาศให้ญี่ปุ่นเคลื่อนพลผ่านประเทศไทยได้ แต่ความไม่พอใจของคนสงขลาที่มีต่อทหารญี่ปุ่นก็ยังคงมีอยู่อย่างมาก แม้จะต้องร่วมมือกับกองทัพญี่ปุ่นอย่างจำยอมก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ของกรมรถไฟไทยที่ต้องสนับสนุนกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งใช้ทั้งรถไฟ เส้นทางรถไฟ พนักงานขับรถไฟ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ต่างๆของไทย ในการขนส่งลำเลียงกำลังทหาร และยุทธปัจจัยนานาชนิดของญี่ปุ่น เพื่อเข้าโจมตีมาลายูและสิงคโปร์ กองทัพญี่ปุ่นส่งเจ้าหน้าที่ของตนเข้ามาควบคุมสถานีรถไฟที่สำคัญในจังหวัดสงขลา เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการเดินทัพของตน จนบางครั้งก้าวก่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมรถไฟไทย ทั้งเปลี่ยนแปลงตารางเดินรถ สับเปลี่ยนขบวนรถของฝ่ายไทย จนสร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าหน้าที่ของไทย และกลายเป็นข้อขัดแย้งระหว่างกันอยู่เสมอ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ความกินแหนงแคลงใจดังกล่าวก็ปะทุรุนแรงขึ้น เมื่อทหารญี่ปุ่นหลายนาย รุมชกต่อยในสถานีรถไฟสงขลา จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล รวมทั้งยังได้รุมชกต่อยทุบตีนายฉัตร พนักงานขับรถไฟของกรมรถไฟที่สงขลาอีกด้วย ต่อมาในวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก คราวนี้เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยขบวนรถไฟลำเลียงทหารญี่ปุ่นที่จอดพักอยู่ ได้ออกก่อนเวลาเล็กน้อย ทั้งนี้เป็นความตกลงร่วมกันระหว่างนายสถานีฝ่ายญี่ปุ่นและฝ่ายไทย เพื่อความสะดวก แต่มีทหารญี่ปุ่นขึ้นรถไม่ทัน นายทหารญี่ปุ่นที่คุมขบวนรถไฟไม่ทราบเหตุผล จึงได้เรียกพนักงานรถไฟไปตบหน้า พนักงานรถไฟจึงไม่ไปกับขบวนรถ เพราะกลัวถูกทำร้ายอีก ทำให้รถเสียเวลา และส่งผลให้ขบวนลำเลียงของญี่ปุ่นต้องล่าช้าออกไป การกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ ฝ่ายไทยก็ไม่ยอม เพราะถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ฝ่ายญี่ปุ่นก็ไม่ยอม เพราะได้รับความเสียหายจากความล่าช้าของขบวนรถไฟ จนนำมาสู่การประชุมเพื่อปรับความเข้าใจกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายการรถไฟไทยและญี่ปุ่น พร้อมด้วยกงสุลญี่ปุ่น และผู้บังคับกองพันทหารราบที่ห้าของไทย ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ ส่วนฝ่ายญี่ปุ่นนั้นประกอบด้วย พันโทคาวามุระ ผู้บังคับหน่วยทหารญี่ปุ่นในจังหวัดสงขลา ร้อยโทโคชิ หัวหน้าหน่วยสารวัตรทหารญี่ปุ่น ร้อยโททาคาฮาชิ หัวหน้าหน่วยตำรวจลับเคมเปไต หรือที่ในบันทึกของฝ่ายไทยออกเสียงว่าเคมปิโต อันเป็นหน่วยที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความดุดันโหดเหี้ยมในการทรมานหรือรีดความลับผู้คนมานักต่อนักนะครับ การเจรจาที่จัดขึ้นแทนที่จะเป็นการประนีประนอมรอมชอมกันกลับกลายเป็นเวทีปะทะคารมกันอย่างรุนแรง ดังที่ปรากฏในบันทึกการสนทนาซึ่งอยู่ในรายงานสถานการณ์ประจำวันมีใจความสรุปว่า นายสถิตรังคสิริสารวัตรเดินรถไฟสงขลาได้สอบถามฝ่ายญี่ปุ่นว่าทำไมทหารญี่ปุ่นจึงต้องตบหน้าพนักงานขับรถไฟของไทยโดยที่ไม่มีความผิดแต่อย่างใดการกระทำเช่นนี้เป็นการดูหมิ่นเกียรติของเจ้าหน้าที่รถไฟไทยทั้งในเวลานั้นก็เป็นเวลาที่ปฏิบัติราชการเพื่อสนับสนุนกองทัพญี่ปุ่นอยู่ร้อยโทโคชิผู้บังคับหน่วยสารวัตรทหารของญี่ปุ่นตอบว่า สารวัตรทหารญี่ปุ่นได้เข้าไปขอโทษแทนแล้วยังไม่พอใจอีกหรือ ทางฝ่ายไทยก็ตอบกลับไปว่า เป็นหน้าที่ของผู้กระทำผิดต้องไปขอโทษเองไม่ใช่ให้คนอื่นไปขอโทษแทนทางผู้กระทำผิดก็เป็นระดับนายทหารย่อมจะรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่แล้วไม่น่าจะกระทำเช่นนั้น ร้อยโทโคชิตอบว่ากำลังพลหน่วยสารวัตรทหารญี่ปุ่นที่ไปขอโทษแทนนั้นถือเป็นหน่วยที่มีเกียรติสูงกว่าทหารเหล่าอื่นอยู่แล้วเพราะถือเป็นทหารของพระจักรพรรดิโดยตรงเหมือนเช่นพ่อแม่ของเด็กซึ่งเมื่อเด็กกระทำผิดย่อมขอโทษแทนได้ส่วนเรื่องการตบหน้านั้นทหารญี่ปุ่นให้เหตุผลข้างๆคูๆว่าเห็นจะเป็นเพราะความเคยชินทั้งนี้เนื่องจากขณะที่พวกเขาอยู่ในมาลายูก็เคยตบหน้าราษฎรอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามบรรดานายทหารญี่ปุ่นก็พร้อมจะยอมรับผิดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าฝ่ายไทยเองยอมรับผิดเหมือนกันว่าการเรียกขบวนรถไฟกลับมา ทำให้เกิดความล่าช้าเป็นการขัดขวางการลำเลียงทหารญี่ปุ่น ถ้าฝ่ายไทยขอโทษฝ่ายญี่ปุ่นก็จะยอมรับผิดในเรื่องตบหน้าพร้อมรับปากว่าจะกำชับไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำร้ายเจ้าหน้าที่ของกรมรถไฟไทยขึ้นอีกคราวนี้การโต้เถียงเริ่มรุนแรงมากขึ้นนะครับจนข้าหลวงของสงขลาเกิดปะทะคารมกับฝ่ายญี่ปุ่นโดยกล่าวว่าเหตุทั้งหมดเกิดขึ้นจากฝ่ายญี่ปุ่นความผิดย่อมมาจากฝ่ายญี่ปุ่น ฝ่ายญี่ปุ่นก็เถียงว่าเรื่องตบหน้าไม่เป็นเรื่องสำคัญแต่เรื่องการขัดขวางการดำเนินงานของกองทัพญี่ปุ่นถือว่าสำคัญที่สุดการประชุมเริ่มลุกลามบานปลายออกไปเมื่อฝ่ายญี่ปุ่นไม่ยอมยุติและยังคงถกเถียงอยู่แม้ฝ่ายไทยจะพยายามควบคุมอารมณ์จนกระทั่งนายคัตสึโนะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นจากกรุงเทพได้พยายามเข้าไปไกล่เกลี่ยในที่สุดนายสกลกันหาวยักษ์ผู้แทนอีกคนหนึ่งของฝ่ายไทยได้แถลงต่อที่ประชุมว่าเจ้าหน้าที่รถไฟไทยได้รับความยากลำบากต้องอดตาหลับขับตานอนช่วยเหลือในการลำเลียงพลกองทัพญี่ปุ่นมาโดยตลอดนั่นไม่ทำให้ญี่ปุ่นเห็นความร่วมมืออยู่หรือคำพูดดังกล่าวทำให้บรรดาสารวัตรทหารญี่ปุ่นมีอารมณ์ที่ผ่อนคลายลงจนในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็จบการปรึกษาหารือในเวลาเกือบหนึ่งทุ่มหรือประมาณ สิบเก้านาฬิกาหลังจากที่ถกเถียงกันมายาวนานกว่าสองชั่วโมง การเจรจาปิดท้ายลงด้วยการรับประทานอาหารร่วมกัน แต่ในระหว่างการรับประทานอาหารเพื่อหวังเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนั้น ร้อยโทโคชิ หัวหน้าหน่วยสารวัตรทหารญี่ปุ่น ผู้ยังคงติดใจเรื่องนี้อยู่ ได้เกิดปากเสียงกับกงสุลสงขลา ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นด้วยกัน ในที่สุดพันโทคาวามุระ และร้อยโททาคาฮาชิ หัวหน้าหน่วยเคมเปไต ต้องเข้าห้ามปราม และสนับสนุนความคิดเห็นของกงสุลสงขลา และบันทึกของฝ่ายไทยสรุปว่าทั้งฝ่ายญี่ปุ่นและไทยต่างลงความเห็นว่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ตึงเครียดมีแต่ร้อยโทโคชิผู้เดียว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ความบาดหมางระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ก็ดูเหมือนจะเริ่มทุเลาลงนะครับ เพราะทางฝ่ายญี่ปุ่นพยายามปรับบทบาทของตน ดังจะเห็นได้จากบันทึกของนายพลนากามุระ ผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ได้บันทึกถึงการที่กองทัพญี่ปุ่นต้องเคารพในเอกราชของไทย รวมทั้งต้องทำให้ความรู้สึกที่ไม่ดีของคนไทยที่มีกับกองทัพญี่ปุ่นลดลงนายพลนากามูระถึงกับบันทึกไว้ว่า การตบหน้าและตบหัว ซึ่งทหารญี่ปุ่นชอบทำกัน ในเมืองไทย ถือเป็นเรื่องที่น่าเกลียดชังที่สุด สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นความพยายามจากส่วนกลาง ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายญี่ปุ่น ในการลดแรงกดดันของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ จนเป็นที่มาของการสั่งการของนายพลนากามูระ ให้พิมพ์คู่มือการปฏิบัติตัวของทหารญี่ปุ่นในประเทศไทยจำนวนนับแสนเล่ม เพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลญี่ปุ่นทั่วประเทศ ส่วนฝ่ายไทยก็พยายามหาหนทางประนีประนอมตามแบบฉบับของคนไทยนะครับ คือใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ จนนำมาซึ่งแนวทางการจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์กระชับมิตร ระหว่างฝ่ายไทยและฝ่ายญี่ปุ่นในพื้นที่ขึ้น แนวทางดังกล่าวจะได้รับการตอบสนองจากทหารญี่ปุ่นในพื้นที่หรือไม่ รายการของเราจะได้นำมาเสนอต่อในตอนต่อไปครับ